สวัสดีครับ จากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้เรามาดูรถไถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ รถสุดฮิตยอดนิยม คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าตาช้างนะครับ แล้วก็ผานพรวนช้าง รถพื้นฐานรถไร่นะครับ คันนี้มีเก็บสีนะครับ คันด้านล่าง ล้อกระทะสีเดิมครับ ยางหน้าเดิมติดรถมายางหลังเดิมติดรถครับ ห้องโดยสารเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาก็จะมีเก็บสี อ่า ด้านท้าย มีเก็บสีเทาบางๆนะครับ แต่พื้นฐานก็ยังเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยสนิมกินนะครับ สีล้อซ้ายขวามีเปลี่ยนครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนนะครับ กระทะล้อหลังสีเดิม ยางหลังก็สวยครับ อ่า ห้องโดยสารอีกด้านหนึ่ง สภาพสมบูรณ์ดีไม่มีรอยดัดแปลงนะครับ ท่อนคลัตช์มีตัดแน่นอนครับ สามสิบสอง เอ่อ สามสิบหก รถมีอายุการใช้งานนะครับ เรื่องตัดท่อน เรื่องเปลี่ยนซีล คือเรื่องปกติ รถมีเสียมีซ่อมเป็นเรื่องปกติ ให้ช่างมีงานทำบ้างครับ แต่รถสภาพสวยนะครับ คันนี้เครื่องไม่เคยแกะนะครับ อ่า ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์สองชิ้นครับ เครื่องติดง่ายนะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกตินะครับ ระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้ายไม่หอนครับ ระบบบังคับเลี้ยวซ้ายขวาน้ำหนักปกติ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกติครับผม ถือว่ารถพื้นฐาน ใช้ได้เลยนะครับคันนี้เป็นรถ รถไร่ไม่ได้ลงนานะครับ ก็จะมีเก็บแค่ภายนอกนิดหน่อย ก็ถ้าเกิดยังไงเรามาดูครับมาทดลองขับแล้วเดี๋ยวจุดไหนจะให้แก้ไขเพิ่มเติม ได้เลยครับเดี๋ยวจัดการให้ถ้าสนใจนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง ขอบคุณมากครับ